ตอนนี้เรามานั่งเรือกระด้งแล้วนะคะ <laughs> ดีอากาศไม่ร้อน
ใครที่จะมาล่องเรือกระด้งนะคะ จุดเนี้ยเขาเรียกว่าหมู่บ้านกั๊มทาน จะอยู่จากเมืองฮอยอันแค่ประมาณ 30 นาทีเท่านั้นเอง
หมุนไปหนึ่งกลุ่มนะ <laughs> เป็นไงพี่มึนหัวไหม
หัว
มึนหัวนิดนึงมึนหัวนิดนึง
เรือที่พวกเรานั่งเนี่ยเรียกว่าเรือกระด้งค่ะ ก็ถ้าเกิดใครมาเองนะคะ ลองต่อรองราคาดู
นี่มันคึกเหลือเกิน <laughs> โอ้โห ไอเรือลำนี้มันคึกมากนะ วู้ music music อ่ะ music มีไหม ตรงยัง bad อ้าว
แบบยังบอยอย่ามาเองแต่กับเสแบบบอย
นี่นะเรือกระด้งนะ เรือกระมังเอ้ยชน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 
ต้อง
อับดำมา
โอ้ยเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเลยโอ้ยโอ้ยจับเบอ
เออ
จับเบอ
เออ เออ เออเบิดจำเบิดจำ
เบิด เบิด
เออ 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 ตอนนี้นะใส่เสื้อชูชีพนะ มันจะเป็นบางเส้นทางนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีตรวจสุ่มตรวจนะคะ เยอะเลยนะคะกระด้งกระด้ง ลั่นเมลันเมลอน
ไม่ลงไม่ลงเลย
แม่ฉุยรักจริงๆแม่ฉุย
มาเลยใจ
จำเบิร์ด
สู้สู้ ไม่ลองไม่ลองไม่ลงเลย งัดตัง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 งัด งัดตัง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 งัด เอาตังมับตังมับนิ้วเสียว
เยอะ ไหนคะ อันนี้แหล่งหมุนนะแหล่งหมุน
คนมาเที่ยวกันเยอะนะคะ หลากหลายเชื้อชาติมากเลย ไม่ว่าจะเป็นเกาหลี อินเดีย แล้วก็ไทยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนพายเรือเนี่ยถ้าเรานั่งเรือลำไหนเนี่ยเขารู้ว่าเราเป็นคนไทยเขาก็จะเอาใจคนไทย แต่ถ้าเกิดเขารู้ว่าเราเป็นเกาหลีใต้นะเขาก็จะเอาใจเกาหลีใต้ ร้องเพลงได้แซวได้อะไรได้หมดเป็นภาษานั้นๆเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าเกิดใครมาล่องนะคะ พี่ปูแนะนำช่วงประมาณแบบเย็นหน่อยอ่ะคือ4โมง5โมงเนี่ยกำลังดี ถ้าเกิดกลางวันมันแดดร้อนแล้วก็ไม่ไหวไงใช่ไหมล่ะ ก็ถ้าเกิดเรานั่งกันช่วงเย็นนะคะ ลมพัดไปพัดมาอุ้ยชิลสบายเลยค่ะ ส่วนชุดเหลืองเนี่ยคือแผนกหมุนโชว์แล้วชุดเขียวนี่คือร้องเล่นเต้นโชว์ค่ะ อันนี้เขากำลังร้องเพลงเป็นภาษาเกาหลีอยู่นะ คนเกาหลีก็มานั่งมุงส่วนเราเหรอคะ สาวไทยหัวใจแกร่งเราก็ต้อง ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก <laughs> เล่นกันเหนื่อยนะคะ ก็มาต่อกันที่มื้อเย็นค่ะ อาหารที่ปูจัดให้ในมื้อนี้นะ ก็มีกุ้ง lobster ด้วย ดีมะ แต่ว่าโปรแกรมนี้นะคะ ค่อนข้างพรีเมียมพัก4ดาว แล้วก็อาหารจัดเต็มทุกมื้อนะคะ
Good morning ค่ะ เช้าวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ เรามาทานมื้อเช้าก่อนที่จะไปสนามบินกัน คือมาที่เวียดนามเนี่ย ต้องกินเฝอ เธอเอ้ย เมื่อวานก็เฝอแบบอร่อยมาก แต่ว่าวันนี้มันเป็นเส้นแบบว่า เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู มันเป็นเส้นแบบเหมือนคล้ายๆวุ้นเส้นอะ แต่ก็น่าจะอร่อยเหมือนกัน วันนี้เป็นไก่นะคะ เมื่อวานเฝอเป็นไอ้นี่ เป็นหมูยอนะคะ เรานอนที่โรงแรมดานังอ่ะ2 คืน แต่วันนี้กลับไฟล์เช้านะคะ เพราะว่า ลูกทัวร์เนี่ยเขามีไปต่อที่เชียงรายนะ คือจะต้องบินกลับทางเชียงรายแม่สายนะคะ
ฝากกดติดตามที่เพจ Miracle Tour Thailand Guide Poo ด้วยนะคะ ปูมีขายทัวร์จอยทั่วโลก ถ้าอยากจะได้แบบเป็นลักษณะทัวร์จอย หรือว่าจัดกลุ่ม private เนี่ยเราก็มีนะคะ ลาไปแล้วค่ะคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ